พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
พูดถึงเมนูนะครับที่เป็นเครื่องจิ้มแบบไทยๆนะครับเป็นกับข้าวที่เรียกว่าตั้งโต๊ะเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหทั้งครอบครัว enjoy เมื่อนั้นเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเต้าเจี้ยวหลนกันนะครับใช้เวลาไม่นานเลยหอมกะทิหอมกลิ่นสมุนไพรไปทำกันเลยครับเราใช้เต้าเจี้ยวขาวนะครับอันนี้พลซื้อจากตลาดนะครับแนะนำนะครับก่อนใช้เนี่ยเราควรจะล้างผ่านน้ำเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เค็มมากเกินไปนะครับเดี๋ยวส่วนหนึ่งนะครับพลจะเอาครึ่งหนึ่งมาโขลกกับเนื้อหมูครับเราใช้เนื้อหมูเนื้อกุ้งอะไรแล้วแต่ความต้องการของเราได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับส่วนที่2เนี่ยนะครับเดี๋ยวพลจะเอามาโขลกกับหอมแดงนะครับ เอาละครับโขลกให้พอแหลกก็พอนะครับเมนูเต้าเจี้ยวหลนนะครับเป็นเมนูที่ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับการเตรียมของก็ไม่ยากอยากจะทานเป็นผักต้ม อยากจะทานเป็นผักสดนะครับหรือบางครั้งใครอยากจะลองประยุกต์นะครับลองทำเป็นผักแบบเทมปุระก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ส่วนประกอบหลักๆของพลพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำหลนกันเลยครับใส่กะทิลงไปครับแล้วก็หอมนะครับกับเต้าเจี้ยวผัดกับกะทินะครับกลิ่นหอมดีแล้วนะครับเราใส่หมูบดนะครับส่วนที่เราโขลกกับเต้าเจี้ยวลงไปครับบีนะครับให้เนื้อหมูเนี่ยแตกตัวครับเวลาที่เราทำเต้าเจี้ยวหลนเนี่ยนะครับไม่ต้องปรุงด้วยเกลือน้ำปลาเลยแล้วนะครับเพราะว่าตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะเค็มอยู่แล้วนะครับดังนั้นส่วนประกอบที่เราจะปรุงเนี่ยก็มีแค่รสเปรี้ยวกับรสหวานใส่ข่านะครับก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้เป็นตะไคร้นะครับเราก็ใช้1ต้นแต่เราเลือกซอยเฉพาะตรงโคนๆนะครับเราใส่ลงไปตอนนี้จะได้ให้เขานุ่มรับประทานง่ายนะครับพริกเนี่ยแล้วแต่บ้านเลยครับบ้านที่ทานเผ็ดๆนะครับก็อาจจะใช้สักสีแดง3เม็ดสีเขียว3เม็ดนะครับใส่ลงไปเลยครับ ในการปรุงรสนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับรสที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือความเปรี้ยวเปรี้ยวแบบมีเสน่ห์นะครับไม่ได้เปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูนะครับเราต้องใช้น้ำมะขามเปียกเท่านั้นและวันนี้พลใช้น้ำมะขามเปียกนะครับตราไล่ทิพย์ครับตัวนี้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะฮะรสชาติเนี่ยเหมือนมะขามเปียกที่เราคั้นสดๆเลยนะครับก่อนใช้เขย่าขวดนิดนึงเดี๋ยวพลก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ สุดท้ายนะครับเพิ่มกลิ่นหอมเล็กน้อยใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดนี่เราเด็ดก้านตรงกลางที่แข็งๆออกนะครับแล้วก็ฉีกลงไปครับเสร็จแล้วเนี่ยครับเราต้องแบบเคี่ยวนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่เคี่ยวเลยเนี่ยครับไอ้พวกตะไคร้เลยเนี่ยครับมันจะแข็งข่าเขือจะแข็งแล้วรสชาติเนี่ยก็ยังจะไม่กลมกล่อมครับลดไฟอ่อนๆเลยนะครับให้เขาค่อยๆแบบละอุละอุเบาๆนะครับเคี่ยวเขาประมาณ5นาทีครับ เสิร์ฟกับผักสดผักต้มนะครับแล้วแต่ความต้องการเลยหรือบางบ้านอยากจะลองทำผักทอดนะครับผลว่าก็เข้ากันได้ดีเหมือนกันนะครับลองทำกันดูนะครับเต้าเจี้ยวหลนครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ